สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ วันนี้เราคุยกันเรื่องที่ดินใกล้ทะเลใช่ไหมคะ เราก็เลยพาทุกคนมาอยู่ ทะเลค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหาดพยูนใหม่นะคะ ซึ่งก็ อยู่ประมาณซอยซอยพยูนสิบสองนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนจะแวะมาชมบรรยากาศทะเลนะคะ ก็ตรงนี้ซอยพยูนสิบสองขับตรงเข้ามาเลยค่ะ ไม่ไกลจากถนนเลียบทะเลนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ทะเลช่วงหลังฝนตกก็จะจะคึกคักแบบนี้เนาะเรียกเรียกได้ว่าคึกคักแล้วกันนะคะ หรือเรียกว่าเป็นทะเลดุแล้วกันค่ะ ก็จะมีคลื่นที่แรงหน่อยแต่ว่าบริเวณตรงนี้นะคะเขาก็จะทำเป็นเขื่อนกั้นแบบนี้นะคะ เป็นเขื่อนคอนกรีตกั้นกั้นหนึ่งก็คือเพื่อไม่ให้น้ำทะเลมาเซาะตลิ่งมากมากนักนะคะ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการป้องกันริมตลิ่งด้วยเหมือนกันค่ะ วันนี้มาคุยเรื่องของราคาที่ดินริมทะเลของบ้านฉางนะคะว่า ราคาโดยส่วนใหญ่หรือราคาแพงที่สุดอะราคาเท่าไหร่นะคะ ก็ จริงๆอ่ะในบ้านฉางเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณสามหาดนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนยังไม่ทราบเนาะก็จะมีหาดน้ำลิน มีหาดพยูน หาดพยูนก็จะแบ่งเป็นสองอัน คือพยูนเก่ากับพยูนใหม่ แล้วก็อันที่สามก็เป็นหาดพลานะคะ ซึ่งความต่างของหาดทั้งสามหาดก็จะอยู่ที่บรรยากาศเนาะบรรยากาศแล้วก็ความลึก ความกว้างของหน้าหาดประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าโดยโดยหลักๆแล้วสีน้ำทะเลก็คล้ายๆกันนะคะ แต่ถ้าเกิดเทียบกันหมดแล้วเนี่ยถ้าเรียงลำดับความนิยมนะคะ ถ้าถ้าเป็นความนิยมเนาะความนิยมของคนในพื้นที่ก็จะไล่ลำดับสามก็จะเป็นหาดน้ำลินค่ะ ก็จะคนอาจจะน้อยหน่อย สมมติร้อยหนึ่งก็อาจจะอยู่ประมาณ ยี่สิบสามสิบประมาณนี้ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นพยูนพยูนก็อยู่ที่ประมาณถ้าร้อยหนึ่งก็อยู่ประมาณห้าสิบหรือหกสิบถูกไหมคะ แล้วก็อันดับหนึ่งที่เป็นหาดของบ้านฉางก็จะเป็นหาดพลานะคะที่ที่ขึ้นชื่อที่สุดเนาะซึ่งผู้คนก็จะถ้าเกิดนึกถึงบ้านฉางก็จะมาที่หาดพลาก่อนอันดับแรก แต่ว่าหาดพลาจะไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไร แต่หาดพยูนนะคะจะมีกิจกรรมมี การเปิดร้านขายร้านอาหาร เปิดเปิดเป็นสตรีทฟู้ดแบบนี้ค่ะ ที่พยูนก็จะมีบ่อยนะ ก็เลยแบบว่าโอเค ความต่างก็อยู่ประมาณนี้นะคะ แต่คราวนี้ เดี๋ยวให้ดูสีน้ำทะเลก่อนเนาะก่อนจะไปเรื่องราคาที่ดินนะคะ อ่าตอนนี้เรายืนอยู่ตรงที่ เขาทำเป็นทางเดินลงข้างล่างให้เนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เป็นบันไดลงมา นี่ก็จะเป็น หาดทราย แบบนี้ค่ะ นี่ถ้าใครชอบอะค่ะถ่ายรูปเก๋ๆ กำแพงนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือกำแพงกั้นแนวหาดนะคะ นี่ก็จะเป็นทะเลเนาะไม่แน่ใจได้ยินเสียงชัดหรือเปล่านะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะสวยงามนะคะเนี่ยถ้าเกิดใครชอบถ่ายรูป วิวนี้ดีมาก โอเค ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ นี่ก็จะเป็น หาดอ่า ริมต้นสนริมหาดก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่ ชอบ ปิกนิกยามเย็นนะคะ เมื่อตะกี้มีคนมานั่งตกปลาอยู่นะคะ อันนี้ก็มีอยู่หนึ่งท่านนั่งตกปลา มีบรรยากาศสบายๆนะคะก็โอเค ทีนี้เรามาคุยกันเรื่อง อ่าเรื่องราคาที่ดินเนาะ ก็ต้องบอกเป็นแบบนี้นะคะว่า ที่ดินของทะเลบ้านฉางค่ะ ด้วยความที่ ด้วยความที่ทะเลของเราอะค่ะ ทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะว่าหนึ่ง สีของทรายก็จะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เนาะ จะเป็นแบบนี้แล้วก็ ตัวน้ำทะเลเองอะค่ะก็จะเป็นหาดที่แบบเหมือนเป็นแอ่งลึกลงไปนะคะทำให้แบบว่าคือ การที่จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนพัทยาเหมือนบางแสนแบบนี้ก็อาจจะบางจุดอาจจะทำไม่ได้ถูกไหมคะเพราะว่ามันมีข้อจำกัดเรื่องหาดมันมีข้อจำกัดเรื่องแบบ เนี่ยสภาพริมหาดนะคะก็ก็เลยทำให้ราคาของทะเลที่บ้านฉางอะค่ะมันก็จะถูกแตกต่างกันออกไปตาม ตามตามทัศนียภาพหรือตามวิวที่สามารถมองเห็นอย่างตรงนี้เราเรียกว่าเป็นหาดพะยูนถูกไหมคะทุก ที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินสาธารณะ ไม่ใช่เป็นของบุคคลถูกไหมคะแต่ฝั่งตรงข้ามถนนเดี๋ยวเราพาไปดูค่ะ เราพาไปดูที่ดินริมที่เรียกว่าเป็นริมหาดจริงริมริมริมพะยูนนะนะคะ มันก็จะเป็นที่เนินแบบนี้สูงขึ้นมา แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราทำบ้านชั้นเดียวใช่ไหมคะ เราก็อาจจะมองไม่เห็นวิวทะเลเพราะอะไรเพราะจะมีทิวต้นสนต้นนี้บัง ทำให้ราคาถ้าเกิดราคาโซนนี้ค่ะ เราใช้คำว่าติดทะเลเหมือนกันแต่ด้วยวิวด้วยทัศนียภาพอะค่ะมันก็อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เห็นวิวทะเลร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแต่แค่เดินข้ามถนนก็จะมีถนนเส้นนี้เดินข้ามลงมาใช่ไหมคะแล้วก็ มาได้ทะเลตรงนี้ค่ะซึ่งราคาบริเวณตรงนี้ค่ะเท่าที่ทราบก็อยู่ประมาณยี่สิบห้าล้านต่อไร่นะคะในโซนนี้นะคะโซนนี้ซึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้มีเป็นแปลงเล็กขายนะคะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นแปลงใหญ่นะคะเนี่ยค่ะโซนนี้นี่คือข้อจำกัดของที่ดินโซนหาดพะยูนที่ติด ที่ที่เป็นวิวหาดพะยูนค่ะแต่ว่ามีบางจุดที่เป็นโรงแรมอะค่ะเขาก็จะได้หน้าหาดไปเลยเหมือนกัน แต่ว่าตรงนั้นก็ก็จะมีความ ข้อจำกัดเรื่องหาดเหมือนกันที่หาดมันไม่ได้ทรายมันไม่ได้ขาวนะคะแต่ว่าก็ก็เป็นข้อได้เปรียบมากกว่าตรงนี้อยู่เช่นกันค่ะบริเวณตรงนี้ก็คือเฉลี่ยที่ประมาณยี่สิบห้าล้านนะคะแต่แปลงเล็กไม่มีแต่ถ้าใครไม่ไม่เอาที่เป็นติดทะเลเลยอะค่ะเรนูก็มีอยู่ไร่หนึ่งหนึ่งไร่กับอีกประมาณยี่สิบกว่าตารางวาไร่ละอ่าราคาไร่ละแปดล้านนะคะแต่ว่าไม่ไม่ได้ติดถนนริมทะเลนะต้อง ต้องเดินอ้อมมาอีกทีนึงค่ะแต่ราคาก็จะ ประหยัดลงมากกว่าครึ่งหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ ความต่างของที่ดินบริเวณนี้นะคะซึ่งอีกมุมหนึ่งของความต่างของราคาก็คือในโซนนี้ค่ะจะเห็นว่ามันจะแทบไม่มีร้านค้าเล็กๆมาขายของเลยเพราะอะไรเป็นแบบนั้นเพราะหนึ่ง ก็ไม่มีผู้คนมานั่งปิกนิกถูกไหมคะปกติถ้าเป็นหาดพลาเนี่ยจะมีคนมาปิกนิกเยอะเลยนะคะมาหรือมีแบบครอบครัวพาลูกมาวิ่งเล่นมาเล่นน้ำทะเลมาออกกำลังแบบนี้ค่ะที่หาดพลาจะมีเยอะกว่าแต่ที่หาดพยูนตรงเนี้ย ถึงแม้ว่าจะมีแนวต้นไม้แบบนี้แต่ว่าเราก็จะไม่ค่อยเห็นผู้คนมาเนาะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้เป็นฝนตกก็ได้ค่ะที่เราเคยมาก่อนหน้านี้ก็อาจก็มีบ้างนะคะแต่ว่าไม่ได้หนาแน่นเนาะไม่ได้หนาแน่นเท่าพลา มันก็เลยทำให้ส่วนหนึ่งคือราคาก็ไม่ได้แรงมากนะคะแต่ก็ไม่ได้แรงมากก็ไม่ใช่ <laughs> ทุกคนจะสามารถจับต้องได้ใช่ไหมคะเพราะว่าไร่ละยี่สิบห้าล้านก็ต้องเป็นการทำธุรกิจจริงๆหรือถ้าเกิดจะซื้อทำบ้านน่ะก็ต้องเป็นแบบคือ ก็เป็นอีกต้องชอบจริงๆประมาณนี้ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของราคาของโซนตรงนี้นะคะแต่ในตรงหาดพยูนนะคะก็จะมีอีกบางมุมนะคะบางจุดหรือบางที่ ที่เขาไม่ได้มีถนน กั้นระหว่างแปลงที่ดินกับทะเล จะมีอยู่บางจุดค่ะมีแค่บางจุดเท่านั้นเองที่เขาจะสามารถ เดินจากแปลงที่ดินลงไปทะเลได้เลยค่ะถ้าตรงนั้นเนี่ยก็จะมีอยู่ เรนูมีอยู่ในมืออยู่หนึ่งไร่ไร่ละสี่สิบห้าล้านนะคะถ้าเกิดเป็นแบบไม่ได้มีถนนกั้นนะคะสามารถที่จะเดินจากบ้านเนี่ยลงทะเลไปเลยมีอยู่เหมือนกันมีอยู่หนึ่งไร่ค่ะไร่ละสี่สิบห้าล้านตรงนั้น แต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดคือน่าจะแคบหน่อยนะคะน่าจะแคบนิดนึงประมาณยี่สิบกว่าเมตรประมาณนี้ค่ะแต่ทำบ้านพักอาศัยได้สะดวกค่ะเพราะว่าสามารถเดินจากบ้านลงทะเลได้เลยอันนี้คือข้อข้อดีอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ตัวหาดก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะเพราะว่าต้องเข้าใจว่าหาดในเขตเขตบ้านฉาง ชายหาดจะเป็นลักษณะนี้เนาะทรายก็จะไม่ไม่ใช่ทรายละเอียดมากแล้วก็บางครั้งก็จะมีการพัดขยะจากทะเลค่ะขึ้นมาที่ฝั่งด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นน่ะหาดที่แถวบ้านฉางก็จะมีข้อด้อยอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะคะคือมีขยะจากทะเลขึ้นมาค่อนข้างเยอะแต่อย่างตอนนี้เราไม่ค่อยเห็นนะคะแต่บางครั้งที่มาท่านไหนที่มาอาจจะอาจจะเจอขยะที่มาจากทะเลนะคะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของราคาที่ต่างกันของ อ่าที่ดินในที่ใกล้ทะเลนะคะถัดจากหาดพยูนไปก็จะเป็นหาดหาดพลาซึ่งหาดพลาเนี่ยจะเป็นราคาที่แรงที่สุดถ้าเทียบถ้าเทียบกับสามหาดนะคะสำหรับที่ดินติดทะเลเพราะอะไรถึงเป็นแบบนั้นเพราะที่ดินที่ใกล้หาดพลาค่ะ มันจะมีบางช่วงที่มันจะไม่ติดถนน คำว่าไม่ติดถนนหมายความว่าอย่างอันนี้เราโชว์ให้ดูอีกทีนึงนะคะเผื่อท่านไหนมาทีหลังเนาะ ในเขตบ้านฉางที่เป็นที่ดินติดทะเลอะค่ะ บางจุดอะอย่างเช่นที่หาดน้ำลิน หาดน้ำลินที่เราไม่ได้พูดถึงตั้งแต่ตอนแรกเพราะหาดน้ำลินก็จะมีข้อจำกัดตรงนี้ค่ะ จะมีถนนแบบนี้ มีถนนกั้นระหว่าง พื้นที่ที่เป็นสามารถขายได้เนี่ยค่ะ สมมติที่ดินที่ว่าติดทะเลจะเป็นโซนนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีถนนกั้นแบบนี้ แล้วก็จะเป็นพื้นที่สาธารณะแล้วค่อยเป็นทะเล นี่ค่ะ คือข้อจำกัดของที่ดินในเขตบ้านฉางอ่าเป็นข้อจำกัดของที่ดินใกล้ทะเลบ้านฉางบางช่วง หรือบางแปลงก็จะเป็นลักษณะนี้คือ เป็นที่ดินก่อน แล้วก็เป็นถนนแล้วค่อยเป็นทะเล มันเลยทำให้เราไม่สามารถใช้คำว่ามีหาดส่วนตัว ไม่สามารถใช้คำนี้ได้ในบางที่เนาะก็จะเป็นแบบนี้ทำให้ราคาเนี่ยค่ะ มันก็จะไม่ได้แรงมากเหมือน เหมือนแถวพัทยาบางแสนประมาณนี้แล้วอีกเนาะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมดเนาะแต่คือเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นข้อจำกัดทำให้การทำประโยชน์ในเรื่องของ ที่พักอาศัยหรือการทำพาณิชย์ต่างๆอะค่ะไม่สามารถทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมคะ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเรา เราจะมีบ้านอยู่ ได้วิว เราใช้คำว่าได้วิวหาด แต่ว่าเราจะมากางเต็นท์มาทำหน้าหาดทำ อะไรต่างๆ บริเวณนี้เราไม่สามารถทำได้นอกจากเราจะไปขออนุญาตอบตแบบนี้ค่ะนี่คือเป็นเรื่องของที่ดินที่ใกล้ทะเลของบ้านฉางนะคะ ส่วน ถัดไปที่เป็นที่ราคาแรงขึ้นไปเลยก็จะเป็นตรงหาดพาราใช่ไหมคะตรงหาดพาราเนี่ยบางช่วงต้องใช้คำว่าบางช่วงนะคะ ไม่ใช่ทุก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 ที่บางช่วงอ่ะที่สามารถที่จะเดินลงทะเลได้เลย จากหน้าแปลงแล้วก็เดินลงทะเลไปเลยอะค่ะ อย่างตรงนั้นก็ ถ้าพาราเนี่ยรู้ไหมคะราคาจะเท่าไหร่ ถ้าเป็นหาดพาราเนี่ยราคาจะแรงกว่านะคะ มีมีถ้าเกิดขั้นไหนที่แบบ ค้นหาที่ดินอยู่บ่อยๆ จะเห็นว่าที่ดินที่ใกล้หาดพารา มีอยู่แปลงหนึ่งที่ขายสามร้อยสิบสี่ตารางวา ราคาเท่าไหร่ให้ทาย ทุกท่านทุกทายไม่ออก ราคาแปดสิบล้านค่ะ แปดสิบล้านคือสามร้อยสิบสี่ตารางวา อันนี้เห็นเห็นประกาศอยู่นะคะ อันนี้เราไม่ได้ติดเจ้าของแต่ว่าเราแค่เอามาเล่าให้ฟังเนาะว่าเขาขายกันราคานี้นะคะ คือสามร้อยประมาณสามร้อยสิบสี่ตารางวา ราคาแปดสิบล้าน แต่ที่ราคานั้นก็ก็ในมุมอะนะคะ ถ้าให้วิเคราะห์ก็คือว่า แปลงนั้นจะมีหน้าแปลงที่ติดทะเลที่กว้าง แล้วก็ไม่ได้มีถนนกั้นสามารถเดินลงหาดได้เลย สามารถเดินลงทะเลได้เลย ใช้คำว่า วิวทะเลได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่มีต้นสนบังบังทะเลเลยค่ะ ทำโรงแรมทำร้านอาหารทำร้านอาหารน่าจะไม่คุ้มเพราะว่าแปดสิบล้าน น่าจะทำเป็นโรงแรมน่าจะคุ้มกว่า หรือทำเป็นคอนโดวิวทะเลแบบนี้ค่ะ อาจจะคุ้มนะคะ แต่ว่าก็ได้หน้าหน้าหน้าแปลงที่กว้างหน้าหน้าทะเลที่กว้างค่ะ ตรงนั้นก็คือสมเหตุราคาก็คือ ถ้าเทียบกับรูปแปลงต่างๆ ก็โอเคนะคะ แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า เราไปสร้างสร้างสร้างสิ่งปลูกสร้างอะไรถึงจะสามารถให้ คุ้มกับราคาที่แปดสิบล้านนะคะ นี่ก็เป็น ราคาที่หาดพลาแล้วหาดพลาบางจุดอะค่ะก็จะมีบางที่ที่เขามีสิ่งปลูกสร้างด้วยมีบ้านมีเป็นบ้านทาวน์เฮาส์เอ่ยมีเป็นบ้านสองชั้นเอ่ยแบบนั้นนะคะก็มีราคาแบบ ราคาห้าเอ่อที่ห้าสิบตารางวาพร้อมบ้านแบบนี้ค่ะก็อาจจะหลัก แปดหลักขึ้นไปก็มีนะคะเพราะว่า ถ้าเป็นลักษณะนั้นก็สามารถทำเป็นบ้านเช่าได้ถูกไหมคะนี่ก็เป็นเรื่องของราคาบ้านเนาะที่ที่ที่อยู่ใกล้ทะเลที่ได้วิวทะเลค่ะ นะคะเดี๋ยวเราที่เราไปสืบราคามาให้ส่วนมันจะมีอีกบางโซนนะคะของพลาเหมือนกัน ที่ติดทะเลมีบ้านด้วยแต่ว่าจะยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ไม่มีเอกสารสิทธิ์หมายความว่ายังไม่มีเป็นโฉนดนนสสี่ยังเป็นการถือเอกสารแบบถือครองกันมาตั้งแต่สมัยสมัยปู่ย่าตายายแบบนี้ค่ะแต่ว่าก็ทำบ้านอยู่อาศัยได้ยาวๆไปเลยนะคะตรงนั้นก็ ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบตารางวาพร้อมบ้านเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดหลักเหมือนกันสิบสองหรือสิบห้าล้านประมาณนี้ค่ะสำหรับท่านไหนที่อยากได้เป็นนำไปเปิดเป็นบ้านเช่าหรือทำเป็นโรงแรมหรือทำเป็นพูลวิลล่านะคะเรามีเรามีคนรู้จักอยู่คนหนึ่งที่ขายนะคะแต่แต่ตัวอาคารก็ค่อนข้างจะมีอายุแล้วนะคะมากกว่าสิบปีอาจจะต้องไปรีโนเวทนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของที่ดินที่ใกล้ทะเลบ้านฉางนะคะถ้าเกิดให้เทียบราคากันเนาะเผื่อท่านไหนกำลังจะมองหาที่ดินเอาไว้ทำ ทำโรงแรมที่พักหรือเอาไว้ทำบ้านพักตากอากาศค่ะจะได้ลองเทียบราคากันดูนะคะว่าตรงไหนที่จะเหมาะกับเราแล้วก็ราคาที่รับได้แล้วก็วิวทิวทัศน์จะเป็นแบบไหนค่ะก็ให้ให้เทียบราคากันดูได้นะคะส่วนทะเลบ้านฉางก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ บางช่วงเดี๋ยวให้ดูอีกที เป็นเป็นคนชอบทะเลเหมือนกันนะคะเพราะว่า มันบรรยากาศมันดีนะคะอันนี้เป็นหาดพยูนใหม่นะคะหาดพยูนใหม่ อืมนะคะทะเลพยูนใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ท้ายท้ายหาดนะคะก็จะมีเป็นร้านอาหารนะคะเป็นร้านอาหารอยู่เหมือนกันวิวดีเหมือนกันนะคะก็จะได้วิวแบบเดียวกันนี่แหละค่ะแล้วก็ไกลๆที่เห็นเป็นสะพานไกลๆนั่นแหละค่ะเป็นนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะคะ ซึ่งถนนก่อนที่จะเข้ามาในซอยตรงตรงที่เป็นหาดนะคะก็เรียกว่าถนนเลียบทะเลถนนเลียบทะเลก็จะเป็นการเชื่อมระหว่างตรงทะเลเนี่ยค่ะแล้วก็มุ่งหน้าไปที่นิคมมาบตาพุดนะคะถือว่าเป็นอีกเส้นทางเส้นทางรองอีกเส้นทางหนึ่งของบ้านฉางนะคะที่จะให้ผู้คนเนี่ยค่ะสัญจรไปมาระหว่างบ้านฉางกับคนที่ทำงานในนิคมประมาณนี้ค่ะถือว่าเป็นเส้นทางที่ ช่วยช่วยทำให้การจราจรที่ถนนสุขุมวิทนะคะมันเบาบางลงได้บ้างนะคะ เนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆเป็นลักษณะนี้ นี่นะคะนี่คือพยูนหาดพยูนใหม่ค่ะ วันนี้อาจจะฝนตกเนาะไม่มีผู้คนมาเล่นทรายมากเท่าไหร่นะค่ะแต่ว่าที่มองไกลๆจะเห็นอยู่บ้างนะคะตรงนี้เนื่องจากตรงนี้ค่ะตัวกำแพงอาจจะสูงหน่อยเนาะก็เลยจะไม่ค่อยมีคนแต่ว่า พอไปอีกหน่อยนึงอะค่ะก็น่าจะมีผู้คนเยอะกว่านี้นะคะ ที่ไปเล่นน้ำทะเลเนาะ นี่แหละค่ะก็สรุปว่าถ้าเป็น ที่ดินในราคาที่บ้านฉางที่แพงที่สุดนะคะที่เรา ที่เราได้ทราบข้อมูลมาก็ สามร้อยสิบสี่ตารางวาราคาแปดสิบล้านเนาะส่วนที่อื่นๆอย่างพยูนตรงนี้ค่ะก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณไร่ละยี่สิบห้าล้านนะคะแล้วก็ที่หาดน้ำลินหาดน้ำลินก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะคะก็คือเขาจะมีถนนกั้นก่อนที่จะไปทะเลก่อนที่จะไปที่ตรงชายหาด ไม่สามารถที่จะจากแปลงที่ดินเดินลงหาดได้เลยค่ะก็ไม่ได้ใช้คำว่าเป็นหาดส่วนตัวใช้คำนั้นไม่ได้แต่ว่าใช้คำว่ามีวิวทะเลได้นะคะเป็นซีวิวได้เป็นเอ่อเป็นเอ่อใช้คำว่าซีวิวได้เพราะว่ามองเห็นทะเลใช่ไหมคะแต่ไม่สามารถใช้คำว่าหาดส่วนตัวเพราะว่ามันมีทะเลเอ่อมันมีถนนกั้นก่อนแล้วค่อยเดินลงทะเลประมาณนี้ค่ะนี่คือที่บริเวณหาดน้ำลินส่วนหาดพยูนก็มีทั้งที่สามารถเดินลงหาดได้กับมีทั้งที่เป็นถนนกั้นเหมือนกันราคาก็จะต่างกันเนาะราคาก็เฉลี่ยอยู่ประมาณยี่สิบห้าล้านเหมือนกัน นะคะแล้วก็มีบางแปลงที่สามารถเดินลงหาดมีใช้คำว่าหาดส่วนตัวได้มีขนาดหนึ่งไร่นะคะถ้าเกิดใครสนใจ ไร่ละสี่สิบห้าล้านนะคะแต่เป็นราคาของปีที่แล้วแต่ถ้าท่านไหนสนใจเดี๋ยวจะสอบราคาให้อีกทีนะคะว่าปีนี้ยังคงเป็นราคาเดิมหรือไม่นะคะปีที่แล้ว แล้วก็เป็นราคาตั้งแต่ช่วงโควิด ตั้งมาที่สี่สิบห้าล้านนะคะแล้วก็จนถึงปีที่แล้วก็สี่สิบห้าอยู่นะแต่ว่า พอปีนี้เออเดี๋ยวต้องถามอีกทีนึงก่อนค่ะว่าเขาปรับราคาขึ้นหรือปรับราคาลงนะคะเพราะว่าแต่เจ้าของก็ไม่ได้รีบก็มันพอเขามั่นใจว่ายังไงก็ต้องมีคนสนใจนะคะดังนั้นราคาก็จะตรึงอยู่ประมาณสี่สิบห้านี่แหละค่ะ เนาะใครที่สนใจที่ดินที่เป็นวิวทะเลจริงๆแล้วก็สามารถเดินลงหาดได้นะคะ โดยที่ไม่ติดถนนเนาะอันนี้แต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องถนนกั้นก็จะอยู่ประมาณไร่ละยี่สิบห้าล้านนะคะอันนี้คือราคา เฉลี่ยหลายๆแปลงที่สอบถามมาให้นะคะแต่ว่าที่เป็นขนาดหนึ่งไร่เนี่ยจะไม่ค่อยมีโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแปลงใหญ่ไปเลยอย่างที่หาดน้ำลินที่มีอยู่ในมือก็จะเป็นประมาณสี่ไร่ สี่ไร่แปดไร่แบบนี้ค่ะแต่ที่เป็นพยูนเนี่ยก็จะประมาณยี่สิบกว่าไร่เนาะก็ ยี่สิบห้าล้านเหมือนกันนะคะส่วนถ้าถัดไปที่พลาเลยก็จะเป็นบางช่วงก็จะมีต้องผ่านถนนบางแปลงที่ไม่ได้ผ่านถนนก็น่าราคาสามร้อยสิบสี่ตารางวาอยู่ที่แปดสิบล้านนะคะส่วนที่ถ้าเกิดมีบ้านด้วยแต่บ้านเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าบ้านเนี่ยถ้าเป็นบ้านใกล้ทะเลก็อาจจะต้องรีโนเวทเยอะหน่อยแล้วก็ต้องซ่อมแซมอยู่เรื่อยนะคะก็ก็จะมีที่เป็น ขนาดประมาณห้าสิบตารางวานะคะได้ได้หน้าหาดไปเลยไม่ติดถนนก็อยู่ประมาณแปดหลักนะคะแปดหลักขึ้นไปสามารถทำบ้านเช่าได้นะคะทำปรับรีโนเวทเป็นห้องเช่าได้เลยอาจจะเป็นรายวันหรือรายเดือนก็ทำได้เลยนะคะแต่ว่าแปลงที่เรามีก็จะอยู่ใกล้กับวัดพลานะคะเผื่อท่านไหนสนใจก็สอบถามเรามาได้อีกทีนึงนะคะ นี่แหละค่ะก็ ก็คร่าวๆสำหรับที่ดินใกล้ทะเลบ้านฉางนะคะแต่ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ดิน ที่ที่เป็นข้อจำกัดของที่ดินใกล้ทะเลบ้านฉางส่วนหนึ่งนะคะ จะเราจะสังเกตว่าตึกอะค่ะตึกที่ทำใกล้ทะเลอะ เราจะไม่ค่อยเห็นตึกสูงใช่ไหมคะเพราะว่าที่เนี่ยด้วยด้วยความที่พื้นที่ใกล้สนามบิน มันก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องความสูงของตึกด้วยเหมือนกันนะคะดังนั้นนี่คือข้อจำกัดของในพื้นที่ใกล้ทะเลบ้านฉางที่บางครั้งเราจะไม่เห็นคอนโดที่แบบ ยี่สิบสามสิบ ชั้นแบบนี้ค่ะเพราะจะมีเรื่องข้อจำกัดเรื่องความสูงเพราะเป็นพื้นที่ใกล้สนามบินแต่ว่าทางนี้ทางนั้นนะคะก็ท่านไหนที่แบบสนใจจะสร้างเป็นคอนโดวิวทะเลนะคะยังไงก็ต้องมาศึกษากฎระเบียบอีกทีหนึ่งนะว่ามันอาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปก็ได้นะคะในปัจจุบันอาจจะมีการอลุ่มอล่วยมากขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เกิดการ ท่องเที่ยวหรือเกิดส่งเสริมให้เกิดการทำธุรกิจในด้านนี้ก็ได้นะคะลองลองมาสอบถามดูก่อนก็ได้ค่ะแต่เท่าที่ทราบข้อมูลมาเป็นอาจจะเป็นข้อมูลเก่าก็ได้นะคะเราเอาที่เราเอามาแชร์ให้ฟังนะคะเพราะว่าจากที่สังเกตปัจจุบันนะคะตึกอ่ะมันจะสูงอยู่ที่ประมาณไม่ไม่เยอะไม่เกินยี่สิบห้าเมตรประมาณนี้นะคะ ยกเว้นบางตึกที่เราเห็นสูงๆนั่นคือสร้างมาก่อนที่กฎหมายใหม่จะออกนะคะก็เลยบางอันบางตึกบางคอนโดเนาะก็อาจจะได้มากกว่าแต่ในปัจจุบันนะคะคิดว่าน่าจะเป็นข้อจำกัดนะคะนี่คือเป็นสิ่งหนึ่งเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่า เรื่องของจำนวน ผู้คนที่มาที่นี่นะคะแต่ว่า ถ้าอดีตกับปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันก็จะเยอะกว่าแล้วก็ถ้านับจากปัจจุบันไปถึงอนาคตเราก็มั่นใจค่ะว่าในพื้นที่ที่เป็นในพื้นที่บ้านฉางเนาะก็จะมีผู้คนทั้งนักท่องเที่ยวทั้งคนที่มาทำงานทั้งคนที่มาติดต่อแถวสนามบินอู่ตะเภาแบบนี้ค่ะก็จะมีปริมาณที่มากขึ้นเรื่อยๆถูกไหมคะเพราะว่าสนามบินอู่ตะเภาเนี่ยก็จะถูกเปิดเป็นสนามบินนานาชาติที่เป็นรองจากสุวรรณภูมิใช่ไหมคะดังนั้นเราก็เชื่อว่าผู้คนหรือผู้โดยสารก็แล้วแต่หรือผู้มาติดต่อที่สนามบินอู่ตะเภาก็แล้วแต่ค่ะก็จะมีจำนวนมาก มากเป็นอีกสองเท่าสามเท่าของปัจจุบันนะคะทำให้บริเวณโซนบ้านฉางตรงนี้ค่ะ แน่นอนนะคะยังไงราคาก็ขึ้นยังไงธุรกิจในเรื่องของที่พักอาศัยก็ต้องเติบโตอย่างแน่นอนนะคะเผื่อท่านไหนที่กำลังเลงหาที่ลงทุนนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะเผื่อหาที่ไหนไม่ได้หรือนึกไม่ออกว่าจะเอาพื้นที่ตรงไหนก็สอบถามเรามาได้นะคะ เรามีแนะนำหลายแปลงด้วยเหมือนกันค่ะเผื่อว่าจะถูกตาถูกใจแล้วก็ถูกราคานะคะถามสอบถามเรามาได้เช่นเดียวกันค่ะก็สำหรับวันนี้เราก็คุยกันคร่าวๆในเรื่องของราคาที่ดินในเขตบ้านฉางเนาะเผื่อว่าจะเป็นไอเดียให้กับหลายๆท่านนะคะแล้วก็เผื่อจะเป็น เผื่อเป็นไอเดียด้วยแล้วก็เผื่อเผื่อไว้เป็นเป็นเป็นช้อยในการพิจารณาด้วยเช่นเดียวกันค่ะเผื่อท่านไหนที่กำลังจะหาที่ดินหรือท่านไหนมีที่ดินอยู่แล้วที่อาจจะมีนายหน้าคนอื่นหรืออาจจะมีคนรู้จักคนอื่นนำเสนอค่ะก็ขอให้เราเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะว่าเราก็มีที่ดินไว้นำเสนอด้วยเหมือนกันค่ะเผื่อจะได้ลองเปรียบเทียบหลายๆอันนะคะเผื่อจะได้แล้วก็พอเปรียบเทียบหลายๆอันก็จะได้สิ่งที่อาจจะเหมาะสมที่สุดนะคะในการที่เราจะตัดสินใจลงทุนนะคะในที่ดินบ้านฉางมีหลากหลายทำเล แล้วก็มีหลากหลายวัตถุประสงค์ให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นคอนโด ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนะคะ ยังเปิดโอกาสแล้วก็ยัง ยังมีช่องทางให้สำหรับนักลงทุนหลายๆคนที่จะมาลงทุนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกๆนักลงทุนทุกคนนะคะ ที่จะเข้ามาลงทุนในเขตบ้านฉางค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนอีกรอบนึงนะคะ เราจะลาไปด้วยบรรยากาศริมทะเลนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ทะเลหลังฝนตกก็จะดุๆแบบนี้เนาะ อ่า แต่ว่าก็โชคดีหน่อยที่มี มีกำแพงกั้นสูงๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ จริงๆถ้าเป็นช่วง ที่ไม่มีเมฆเนาะฟ้าก็จะสวยมาก แต่อันนี้ก็สภาพตามที่เห็นนะคะ นี่แหละค่ะ โอเคนะคะ ก็ยังก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เข้ามารับชมกันค่ะ ไว้ เราเจอกันใหม่ในวันถัดไปในสถานที่อื่นๆในเขตบ้านฉางนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ แล้วก็ท่านไหนที่สนใจที่ดินสนใจบ้านในเขตบ้านฉาง ก็ติดต่อเรามาได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ